สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PreReview นะครับจะมารีวิวเคสยี่ห้อ CASETiFY นะครับผมออเดอร์มาจาก ต่างประเทศนะครับผม ในราคาประมาณสัก 1,500 1,600 นี่แหละครับผมในการออเดอร์ครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการแกะกล่องให้ดูนะครับว่าข้างในของเคส มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ลักษณะกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเคสของ iPhone 12 Pro Max นะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ นี่นะครับ กล่องจะเป็นแบบผ้านะครับ นี่ ครับ เป็นแบบผ้าที่สัมผัสแล้วรู้สึกโอเคมากเลยครับ นี่ครับผม แล้วก็มีกระดาษเราเอากระดาษออกได้ครับ บริเวณกระดาษนะครับ จะเป็นคำของ CASETiFY หรือยี่ห้อของมันนั่นเองครับผม นี่แกะมาก็จะเป็นกล่องครับ พอแกะกล่องมาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ เปิดขึ้นมาแล้วครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยครับ นี่นะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บ ข้างในกล่องจะมีอะไรครับ เข้ามาตัวเคสนะครับ นี่ตัวเคส เป็นเคส CDO CDG นะครับ ของปารีสนะครับ CASETiFY Bangkok นะครับผม เป็นแบบ เคสนะครับ Impact Case นะครับ ลักษณะเคสจะเป็นแบบกระแทกด้านข้างนะครับ มี bubble คล้ายๆเป็นรูนะครับ หรือฟองน้ำไว้กันกระแทกในระดับหนึ่งครับ มาดูนะครับ ส่วนเลนส์กล้องมันจะนูนไหม เพราะผมใช้ UAG นะครับ UAG มันจะป้องกันตรงเลนส์นะครับ แต่มันก็จะไม่ลวดลายสวยเหมือนยี่ห้อนี้นะครับ ลักษณะเคส ผมว่าลักษณะสัมผัสยี่ห้อนี้สัมผัสดีกว่านะครับผม แต่การกระแทกยังไงก็ไม่สู้ CASETiFY ยังไงก็ไม่สู้ขออภัยครับยังไงก็ไม่สู้ UAG อยู่แล้วครับ แต่ด้วยความสวยงามและความป้องกันในระดับหนึ่ง ถือว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่ นิยมกันครับในกลุ่มผู้ใช้ iPhone นะครับ หรือยี่ห้ออื่นนะครับผม ดังนั้นผมทำการใส่ให้ดูเลยนะครับ แล้วก็มีใบรับรองนะครับจาก CASETiFY นะครับ ว่าสั่งจริงๆนะ เป็นการ์ดอวยพรหรืออะไรสักอย่างครับ เป็นเหมือนการ์ดครับผม ใช่ครับ เป็นเหมือนการ์ดสีแดงนะครับ ในกล่องก็จะมีโฟมนิ่มๆให้เรานะครับ นี่นะครับลักษณะเคสปุ่มกดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือด้านข้างนะครับ ตัวปุ่ม Home ปุ่มลดเพิ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็เลนส์กล้อง เดี๋ยวผมทำการใส่เคสให้ดูนะครับว่าใส่แล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับผมใส่ในเจ้า iPhone 12 Pro Max สี Pacific Blue นะครับ เดี๋ยวผมทำการใส่ให้ดูเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ใส่เคสเลยนะครับ แนะนำครับว่าให้ใส่เคสนะครับ ของทุกยี่ห้อนะครับ หรือ CASETiFY เราใส่ตรงกล้องก่อนนะครับผม นี่ครับ ใส่ตรงกล้องเสร็จนี่ครับ ดันเข้าครับ แล้วมันก็จะมีรอยดันครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราดูนะครับ เคสจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับผม ป้องกันในระดับหนึ่งนะครับ ในการนั้น แต่เลนส์ครับ ถ้าผมไม่ใส่ฟิล์มกระจกนะครับ มันจะพอดีกับตัวนี้เป๊ะเลยครับ ดังนั้นผมใส่ฟิล์มกระจกป้องกันการขีดข่วนนะครับของเลนส์เวลาเราวางนะครับ ในส่วนของปุ่มกดนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนะครับ ปุ่มกดโอเคมากครับผม นี่นะครับผมกดด้านข้างนะครับ นะครับผม แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ผมจะไปช้าๆนะครับ เพื่อให้คนเพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าใส่เคสของ iPhone 12 Pro Max ใส่แล้ว มันจะโอเคไหมใน Impact Case นะครับผม นี่เลยครับ เวลาเราวางนะครับ ตัวเลนนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะออกมานิดนึงนะครับ บริเวณขอบนะครับผมติดฟิล์มกระจกนะครับ มันเลยพอดีนะครับ บริเวณวางตอนวางนะครับ มันจะไม่โดน มันจะ นะครับผม ให้ดูใกล้ๆนะครับ บริเวณที่เราวางครับ มันจะไม่โดนนะครับ พวกจอเหลือ เพราะว่าอันนี้มันนูนขึ้นนิดหนึ่งอยู่ครับนะครับ มันนูนขึ้นนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับผม เป็นพลาสติก เป็นคำว่า CASETiFY นะครับ รอบๆก็ตัวนี้ครับ นี่เลยครับ เป็น Impact Case นะครับ สั่งก็ประมาณ 7-14 วันครับ ถ้าเราส่งแบบ DHL นะครับ แต่ถ้าธรรมดาก็จะประมาณเดือนหนึ่งครับผมในการส่งเลยครับนะครับ ผมให้ดูรอบๆนะครับสำหรับ PreReview นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ